สวัสดีครับ วันนี้ผมวานบาร์จากวาร์ปแก๊ง
Yo what's up ผม NGAZ นะครับผม Brian
วันนี้เรามาทำอะไรกันที่หอการค้าครับ
วันนี้เรามาเป็น judge ครับผมมาเป็นกรรมการตัดสิน Rap Battle
รายการ Rap Flow Round เว้ยซึ่งเป็นรายการ thesis ของนิสิตหอการค้าไทย ซึ่งวันนี้ครับผมเราผ่านรอบออดิชั่นกันแล้ว เราจะมาคัดเลือกผู้ที่จะเข้าไปสู่รอบ semi-final กันใช่ไหม ซึ่งเราจะคัดกันเหลือกี่คนนะ
เราจะคัดเหลือ สิบหก คน แค่เหลือ สิบหก คนนะคัดคนที่ดีที่สุดที่มีความสามารถที่เราคิดว่ามี flow ที่แตกต่าง มี rhyme ที่คม แล้วก็มีความชัดเจนในสไตล์ในการแรปของตัวเอง เพื่อเข้ามาตัดสินในการไปแข่ง Rap Battle ต่อในรอบ Semi-Final
จริง ๆ ที่เมื่อกี้ผมแอบดูรายชื่อมาเดือดทุกคนแน่นอน อย่าลืมครับผมเดี๋ยวรอไปติดตามกันว่าจะดูเดือดขนาดไหน Rap Flow Round เจอกันครับผม จริง ๆ อย่างซิคอนจำคนแรกได้ปะซิคอน
ซิคอนคนแรก อืม คนนั้นแม่งน่าสนใจนะ
ถึง
แบบว่าลูกเล่นแม่งเยอะความความคิดสร้างสรรค์ ไม่ได้แค่แรปอะแต่รวมถึง
เห็นว่าพยายาม
ใช่ เอ็ม วี เอวิดีโอที่ใช้โปรโมทที่ใช้ออดิชั่นเข้ามาเนี่ย น่าสนใจอะมีการใส่โลโก้ตัวเองใส่ที่อะไรจริงจังเลย
ใช่ จะมีติดแค่ตรงเสียงเบานิดนึง แต่ถ้าตัดเรื่องเสียงเบามันจะมีท่อนที่แบบได้ยินชัดๆ
อืม
อะไรอย่างนี้ จริง ๆ แล้วโอเคเลย
เออ
ไดไอคือน้องที่ผมบอกว่าน้องตาตีอะ
อือฮึ
อายุสิบสี่เองคนนั้น
อ่าฮะ
เป็นเด็กๆ แต่เฟี้ยวเลย โอเค อาจจะไม่ได้แบบว่าโหเก่งกล้าสามารถมาก แต่ว่ามาแนวโอสคูที่เป็นเด็กตัวดำๆตาตีๆอะตัวนั้นปะ
อืม เออจำได้
จำได้ครับว่าเนี่ยเนี่ยคนเนี้ยคนเนี้ย
ได้ไอซ์มา thirty thirty-four พี
พี พี
พี
สามสี่ พี พี นี่ด้วยความที่ ลงมาหลายรายการประสบการณ์เขาเยอะ
เจนเจนสนามแล้ว
จริง เพราะฉะนั้นแทบจะทุกโจทย์เลยแหละ เรียกว่าไม่ผิดหวัง
คือ nineteen Stars Energy มันไม่ตกเว้ยแบบว่า
อือฮึ
Energy มันมีความเป็นแบบศิลปินที่ถ่าย เอ็ม วี จริงๆอะ
จริง ไอ้ nineteen Star ที่เพื่อนเยอะๆ
เออที่เพื่อนเยอะๆที่มันคึกๆดู
เพื่อนเยอะๆจริงใส่ใส่เสื้อแคสมันนี่
เอ็ม วีแล้วโยกตามอ่ะ อืม ใส่เสื้อ Cash มาดิ
จริง ๆ คนนี้เป็นอีกคนที่สำหรับผมนะ ถ้าพูดกันในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ในด้านด้านเนื้อหาในความยากของคำอะ
อืม อืม
อาจจะไม่ได้โดดเด่นกว่าคนอื่นสักเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดว่าเรื่องของ
ความมั่นใจ
ความสนุกเข้าถึงได้อารมณ์ ตรงโจทย์ ถ้าพวกนั้นอะผมก็เชื่อว่า nineteen Stars
น่าจับตามอง มีความโดดเด่นมีความไม่มีความโดดเด่นในแบบของตัวเองนะ
ใช่ใช่ จริง
ที่ไม่ได้แบบว่าเขาเรียกอะไร เออ ไม่ได้ขายบุคลิกแต่ขายความสามารถ
จริง
ขายความสามารถ ออดี้ลีดี้ไม่รู้ว่าพูดชื่อผิดป่ะออดี้ลีดี้คนที่แรปแบบแรปแบบรัวๆที่เขาเริ่มมาก็แรปเลย
อ่า ออดี้ลีดี้ก็เป็นออดี้ลีดี้นี่ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เคยเห็นมาก่อนหน้านี้หนึ่งรายการ
อืม
ซึ่งก่อนรายการหนึ่งรายการก่อนหน้านี้เนี่ยก็เป็นคนที่เพิ่งเริ่ม เป็นเด็กแรปที่เพิ่งเริ่มเลย แต่ว่าพอได้เห็นพอได้ฟังก็เหมือนครั้งนี้แหละว่า สัมผัสได้ว่าคนเนี้ยน่าจะต้องมีของ
ใช่อยาก
และเห็นแล้วรู้สึกเลยว่าแบบอยากเห็นมากกว่านี้
เอออยากเห็นตอนมันไป rap battle ว่าตอนที่เขาไป
อืม
rap battle เนี่ยมันจะเป็นยังไงทำออกมาได้ดีเหมือนตอนที่เขา audition เข้ามาไหมอะไรเงี้ย get ป่ะ
ใช่ ใช่ เพราะอย่างที่บอกแหละ ถ้าเกิดว่าเรามาดูมูดจะเป็นคนที่แรปภาษาอังกฤษหน่อย
มูส อืม
ซึ่งตรงนี้แหละ สุดท้ายถ้าเกิดว่าคัดไปเนี่ย มันก็ดูกันที่คะแนนจากสิ่งที่เราเห็นอยู่แล้ว
อืม
get ไหมแต่เมื่อคัดไปแล้วเนี่ย ก็ต้องไปดูอีกว่า
เขาจะทำได้ไหมในสำหรับรอบต่อไป
ทำได้หรือเปล่าใช่ เพราะมีไม่กี่คนเลยนะ จะมีคนสุดท้ายอย่างมูดนี่แหละที่เห็นว่าแรปภาษาอังกฤษจริงๆ
อืม
มันก็ทำให้เราตัดสินจากสิ่งที่เราเห็นเนาะ
ใช่คนที่กูรู้สึกว่าแบบอยากเห็นมันในรูปแบบอื่นจากนอกจากการ rap audition ก็คือ สิบ เท็น พี
เออ ใช่ใช่ใช่
คนที่บอกว่าเขามีบทเพลงของตัวเองด้วย คนที่บอกว่าทำเพลงไว้ด้วย เคยไปแข่งแรปมาหลายที่
อ่า จริงจริงจริง
สิบที่ฉันเข้ารอบมาสามที่อะไรเงี้ย คนนั้นก็น่าสนใจนะ เท็น พี เพราะว่าแรปอังกฤษด้วยเหมือนกัน
เป็นคนที่ character แน่นจริง
นี่ ชัดเออชัดอยู่
ๆ ถ้าถ้าจาก ยี่สิบ กว่าคนแรกเนี่ย เท็น พี ถ้าจะเป็นคนที่แบบว่าจำได้ ที่ผ่านมาผมชอบวองก้า วองก้าที่ใส่แว่นอ่ะ ผมสั้นๆ ผมบ๊อบผมบ๊อบ
อืม
ผมว่า flow
ดูเก่าๆดีฮะเดี๋ยวดู
ใช่ใช่แล้วมันดุดุดุด้วย เหมือนที่พูดกันแหละว่าสุดท้ายแล้วมาแข่ง rap battle อ่ะ เราก็ต้องการแบบว่าความกระหาย
อืม
ความแบบว่าต้องการเอาชนะ
คนที่แบบ
สามารถแบบฟังแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยไอเนี้ยมันสามารถแบบเข้ารอบไปแล้วมันไปสู้กับคนอื่นได้อะมันไปเจอคนอื่นแล้วมันจะแบบ
ชัวร์ จริงจริง
flow ความสามารถคำอะไรอย่างนี้มันเป็น
แม่แล้วไอ้วองก้าแม่ง
หนึ่ง
energy การมองกล้องแม่งไม่ตกแม่งบอกว่ามันเหมือนแบบว่าพร้อมบวกอะขนาดว่าไม่รู้ว่าคนหลังกล้องที่ดูคือใครแต่มันก็โฟกัสตลอด
ใช่
eye contact สำคัญ
ใช่ เป็นสิ่งที่เรียกว่าใน rap battle มันต้องมี
อืม
แล้วเลยทำให้น่าสนใจขึ้นมา กระจุยกระจาย คุณชอบ
แต่กูชอบอันนี้ไหมไอ้ ไอ เอ็กซ์ ซี
ไอซ์
มันชื่อ X เอ่อ ไอเอ็กซ์
เออ
ซี หรือชื่ออะไร
อ่าอ่า
ที่มันแรปแบบโทนต่ำๆอะไรเงี้ยที่แบบว่า
อือฮึอือฮึ
ใช้แนวแบบว่า dark dark หน่อยแบบ horror beat นะแบบว่า
อืม
murder beat หน่อยแบบว่า ใช้โทนต่ำอะไรเงี้ย
<laughs> จริงไม่เคยเห็น
ว่ามันมันแตกต่างนี้เพราะว่าส่ง audition ส่วนใหญ่เขาจะโชว์ flow แบบว่าก็ไม่ได้น่าได้แค่หรือไม่ก็
อืม
กูมาจากสละอะไรเงี้ย
คาบงคาเบต
get ป่ะเออแต่นี่ก็คือแบบว่าโชว์แบบว่าสไตล์แบบน้ำเสียงแบบใหม่ และ flow มันดูไปทาง trap เว้ยแต่ beat ยังแบบว่าในรูปแบบย่องแบบเดิม
อือฮึ
get ป่ะมันก็เริ่มเป็นเรื่องที่ดีอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราต้องมานั่งเรื่อย
แล้วก็มีผู้หญิงอีกคนหนึ่งโมลิไม
โมลิไมกับโมลิไมกับใครนะวันนี้
โมลิไม กับแบดบีช บี เคเค
วันนี้มีผู้หญิงสองสามคนใช่ไหม
ใช่สองสามคนโมลิไมนี่จะเห็นอยู่ว่า Skill นี่เทียบเท่ากับผู้ชายได้เลย
อืม
พอมาแรปหัวทองหัวชมพูชมพู
อ๋อจำได้ที่ฟิลครับบางประกอบโฟร์
อ่าบางประกอบโฟจริงจริง
และแบบบางประกอบโฟร์
จริง สัมผัสได้ถึงความทะเล้นสัมผัสได้ถึงความน่าสนใจ
ว่าน่าสนใจ เอ๊ะแล้วตอนนี้ถ้าแบบว่ามีผู้หญิงเนี่ยถ้าแบบผู้หญิงผู้หญิงไปเจอกันแม่งก็น่าสนใจอย่างที่กูบอกเฮียแต่แม่งก็ต้องมารอดูนะเพราะ
จริง จริงจริง
คะแนนมันอยู่ที่คะแนนที่ผมให้ไปนะทุกอย่างมันมีคะแนนหมดนะถ้าคะแนนคุณไม่ถึงเกณฑ์แบบว่าไม่สูงมันก็ไม่ได้ไปนะแต่
ใช่
ผมเชื่อว่าทุกคนทำได้ดีมากในรายการวันนี้ทุกคนที่ส่งมามีความตั้งใจแล้วก็ กูเชื่อกูเชื่อว่าทุกคนไปพัฒนาต่อได้ถ้าแบบว่ารายการนี้ไม่ผ่านนะมันไปพัฒนาต่อหลังจากนี้ได้เพราะเราก็พยายามคอมเมนต์ให้มันแบบว่าแฟร์ที่สุดแล้วพูดตามความจริงที่สุดนะ
ใช่
no cap bro
เดี๋ยววันที่ สิบสี่ เนี่ยเขาจะประกาศผลว่าใครจะเข้ารอบเป็น สิบหก คนสุดท้ายที่จะไปสู้กันในรอบ
Semi final
Semi-Final
โอเค ก็ให้ทุกคนนะที่ดูอยู่ก็ไปรอติดตามกันได้ที่เพจนะครับผม
อย่าลืมวันนี้ไม่ได้ตัดสินว่าคุณเก่ง คุณไม่เก่งอนาคตของคุณในเส้นทางนี้จะเป็นยังไงเว้ย แต่ว่ามันเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ ที่ขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งที่เข้ามาร่วมกันในวันนี้ใช่ครับผม
ส่งชื่อเข้ามาใช่
แล้วเดี๋ยวไปเจอกันและโฟร์เรา
บาย See you next.
ใช่